เฮ้ยยายอ้อยอยู่ไสวะ ไปหาหลีนอนเว้นกันนะเมื่อยก็เมื่อยพาเฮ็ดตะเวียกยายนี่บ่ให้พักให้ผ่อนจักเทื่อเฮ้ยฮ่าปลอด <laughs> อยู่ใต้ห่มไม้เย็นๆพุ่นตัว <laughs> ว้ายเอาหมองนี้ละว้าย ไม่หลบไม่อู้สู้ไม่ไหว <laughs> นอนเว้นจากหน่อยก็เด้อยายอ้อยเอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไปทางใดเนาะเท่าสีถนนใส่เอ้ย เท่าอัก เท่างอก อุ้ย เหตุการณ์เหตุงานกับเมื่อยพอแห้งแล้ว ยังสินำหาคนอีกโอ้ยคือเมื่อยแห้งเนาะเหตุกับงานกับคนพี่บ้านี่เนาะเออ เฮ้ยมันไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> มา มึงเด้อมึงเด้อ คันเห็นนอนอู้มองใดนี่นะ มึงโดนโดนงอนมาจกคักคัก มึงนะ
เฮ้ยเสียงยายอ้อยมาตัวนี้อุ้ย
ไปทางใดล่ะใหญ่พ่อเด้อใหญ่เห็นเด้อ
โอ้ยหดน้ำก่อนเด้อยายอ้อยเอ้ย
อ้าวบักที่บ้าน มันไปแอบหลับแอบนอนอยู่ทางใด เฮ้ยมันไปอู้ไปงานทางใดเฮ้ยกูสั่งมันแห้งแท้บักที่บ้านเฮ้ย
ว้ายแม่นหยังเฒ่าแม่นหยังจมหยังเฮ้อ
ว้าย เอา เอาเท่า
เฮ้อ
เจ้ามาเฮ็ดงานตอนไหนนี่
โอ้ยก็โอ้ยข่อยเฮ็ดแตะดนแล้วเด้ล่ะเฒ่าข่อยบ่ได้เซาเมื่อยจักเทื่อเด้นี่
บ้า
เออ
โอ้ยข่อยก็หาเจ้าทั่วไปเมื่อเฒ่าเอ้ยคิดว่าเจ้าไปหาแอบนอน
ว้ายคือมองข่อยไปทัวไปทีบเด้อเฒ่าเอ้ยเจ้ามองข่อยผิดแล้ว เออ
<laughs> ข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะโอ้ยข่อยก็ได้ผัวจบผัวดีป่านนี้แล้วเนาะเฒ่าเนาะ
เออ พอดีข่อยเห็นอันท่อน้ำมันขาดบางหันข่อยเลยมาซ่อมซ่อมแล้วข่อยก็เลยเฮ็ดนี่ล่ะข่อยก็เฮ็ดตลอดเลยบ่ได้เซามีแฮงจักเทื่อ <laughs> เออ
โอ้ยบ่เฒ่าเอ้ย โอ้ยคันสั่งข่อยก็ขอโทษหลายๆเลยเฒ่าเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคนเฮามันผิดกันได้เออให้อภัยให้อภัย
เออ โอ้ย เออก็แม่นอยู่ล่ะข่อย เออข่อยก็เข้าใจเจ้าผิดไปอย่างไงบุญเฒ่าเอ้ยข่อยก็ศูนย์ศูนย์วูวูพุ่นแล้วข่อยก็ได้
เออ เออเข้าใจผิดว่าอีหยัง
ข่อยคิดว่าจะไปอู้
ว้าย
คิดว่าจะไปหาหลับหานอนเล่นสิได้เยอะนี่นะ
บ่มีบ่มีบ่มี
<laughs> โอ้ยเฒ่าเอ้ย
เออ
ข้าเจ้าขอไปหาเสียยาหมองไม่ก่อนเด้อ
เออเออไปไปเถ่าไปเออเออเดี๋ยวข่อยสิฟ้าวหดน้ำให้มันแล้ว
โอ้ ยยายอ้อยก็จะเป็นพี่บ้าเนาะโอ้ย
โอ้ย ได้ผัวดีที่สุดแล้วเจ้านะ
เออ
<laughs> บ่ได้กินข่อยดอกยายอ้อย